ชอบอะไรไม่ชอบอะไรใน Nikon ZR คลิปนี้มาคุยกันครับ พี่ใหญ่ได้ลองใช้ตัว Nikon ZR มาพักใหญ่ๆ ก็ต้องบอกก่อนว่ามีหลาย ๆ จุดครับที่พี่ใหญ่ไม่ชอบแล้วก็หลาย ๆ จุดที่พี่ใหญ่ชอบในกล้องตัวนี้ เรื่องของการที่ไม่ชอบก่อนละกันนะครับ อย่างแรกเองก็คือว่าตัวกล้องเองเนี่ยเขาใช้ Memory Card เป็น Micro SD ซึ่งอันเนี้ยพูดตรงๆว่ามันทำอะไรไม่ได้เลย คือตัวกล้องตัวนี้มี Memory Card เป็นแบบ Dual Slot ครับ ก็คือช่องหนึ่งจะเป็นช่องสำหรับใส่ CF Express Type B ส่วนอีกช่องก็จะเป็น Micro SD ซึ่งพอเป็นกล้อง Cinema และใส่ Micro SD นี่แทบจะทำอะไรไม่ได้เอาไว้ถ่ายภาพนิ่งอย่างเดียว ตรงนี้เป็นหนึ่งจุดที่ไม่ชอบ จุดที่ 2 เองครับ ก็คือในเรื่องของการที่ว่าตัวกล้องเขาไม่มีพัดลมในตัว ก็เลยทำให้เวลาที่เราใช้งานเนี่ยมีความร้อนพอสมควร คือถามว่าร้อนไหมร้อนครับ แต่ว่าถามว่าตัดไหมไม่ตัดก็เราสามารถบันทึกวิดีโอยาวๆได้เหมือนกัน โดยที่ตัวกล้องยังทำงานได้ ข้อต่อมาครับที่ไม่ชอบอีกหนึ่งจุดก็คือการที่ตัวกล้องไม่สามารถต่อ SSD เพื่อที่จะบันทึกข้อมูลได้ ซึ่งตรงนี้ก็แอบเสียดายนิดหนึ่ง ทีนี้มาในเรื่องของที่ชอบบ้างครับ อย่างแรกเองก็คงหนีไม่พ้นโลโก้ RED บนตัวกล้อง อันนี้นี่เรียกว่าประทับใจสุดๆ นอกจากนั้นเขามีเทคโนโลยีของ RED ใส่มาแบบจัดหนักจัดเต็ม คือไม่ใช่แค่เอาโลโก้มาแปะ แล้วก็บอกว่าอ่ะกล้องตัวนี้ร่วมมือกับ RED แต่ตัวนี้เอาเทคโนโลยีของ RED ใส่มาให้แบบเต็มๆ ข้อต่อมาครับคือการบันทึกเสียงบันทึกเสียงเป็น 32 บิต float แล้วก็ไมโครโฟนของเขาเป็น OZO Audio ของเทคโนโลยีโนเกียซึ่งตัวนี้ช่วยได้เยอะมากๆครับ บางครั้งเราไม่สะดวกที่จะต่อไมค์ก็ใช้ระบบไมค์ในตัวกล้องแทนได้ และอีกหนึ่งอันก็คือในเรื่องของตัวหน้าจอครับ หน้าจอตัวนี้เป็นหน้าจอขนาด 4 นิ้วใหญ่โตมากๆ แล้วก็รองรับระบบการแสดงผลเป็น DCI P3 ซึ่งตัวนี้เป็นมาตรฐานสีของงานถ่ายภาพยนตร์ และอันสุดท้ายที่ชอบสำหรับตัว Nikon ZR ก็คือในเรื่องของราคาครับ กล้องพร้อมเลนส์สำหรับงาน Cinema ในราคาไม่ถึงแสนเรียกว่าคุ้มสุดๆครับ